ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะกลับมาแล้วนะคะสำหรับงวดของวันที่1สิงหาคมแน่นอนค่ะนะคะก็ต้องขอแสดงความดีใจนะคะกับ แฟนคลับนะคะกับ กลุ่มของ VIP นะคะแล้วก็กับผู้มีโชคทุกท่านเลยค่ะนะคะ โอเคขอแนะนำตัวเองก่อนแล้วกันนะคะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติและเป็นที่ปรึกษาของสมาคมโหราศาสตร์นักพยากรณ์และ เป็นเจ้าของชมรมโหราโพธิญาณค่ะนะคะก็ท่านใดสนใจอยากเรียนก็ขอเชิญเลยนะคะตอนนี้อาจารย์เปิดสอนออนไลน์อย่างเดียวก่อนนะคะยังไม่สอนเป็นห้องเรียนนะคะเพราะว่ายังไม่สะดวกแต่ว่า7ตัว9ฐานของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวสอนแล้วค่ะนะจ๊ะ เรามาดูผลงานโดดเด่นกันก่อนนะคะภาคภูมิใจเสียเหลือเกินเราให้หนังสือเล่มนี้ตั้งแต่มกราคมนะคะไม่ได้ไปก๊อปใครมาอย่ามาใส่ร้ายป้ายสีกันนะคะ นะคะ เรามาดูกันค่ะงวดของวันที่17มกราคมนะคะเลขที่อาจารย์ให้ก็คือเด่นที่เลข3เลขที่ออกก็คือ95บนและ51นะคะและ3ตัวล่างคือ935นะคะแต่ออก395นะคะต่อไปค่ะงวดของวันที่16กุมภาพันธ์นะคะอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข3และเลข9เลขที่ออกตรงๆเลย39ค่ะนะคะข้างบน03เนอะแต่ปฏิทิน39นะคะ วันที่1เมษายนนะคะอันนี้อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข7ค่ะนะคะ เลข7เลขข้างบนออก70เนาะแต่ข้างล่างอาจารย์ให้0550ค่ะนะจ๊ะต่อไปค่ะงวดของวันที่16เมษายนนะคะอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข5และเลข7นะคะเลขที่ให้ก็คือ87ค่ะ2ตัวบนตรงๆค่ะนะคะต่อไปค่ะงวดของวันที่2พฤษภาคมนะคะอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข2และเลข8ค่ะนะคะเลขที่ให้คือ27แต่ออก72ค่ะนะคะจะเห็นได้เลยว่าทั้งปีหลุดแค่เพียง2งวดเท่านั้นค่ะนะคะวันที่16พฤษภาคมอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข9และเลข1เลขที่ออกก็คือ41แต่ เลขที่ออกคือ14นะคะข้างบนออก79แต่อาจารย์ให้97ค่ะนะจ๊ะวันที่1มิถุนายนอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข5นะคะ5อะไรอาจารย์ให้ตรงๆเลยให้ตรงนี้เลย54แต่ออก45นะคะและ3ตัวล่างคือ260แต่ออก620ค่ะนะคะงวดของวันที่16มิถุนายนนะคะอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข6ค่ะนะคะ6อะไร61ค่ะ61บนตรงๆเลยค่ะนะจ๊ะต่อไปค่ะงวดของวันที่1กรกฎาคมนะคะอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข1นะคะเลขที่ออกคือ71และหรือ17นั่นเองนะคะ และงวดของวันที่ 16 กรกฎาคมล่าสุดปิ้งปิ้งเลยนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 5 5 อะไร 25 นั่นเองค่ะนะคะสำหรับท่านที่อยากจะได้ปฏิทินเล่มตัวนี้นะคะ เอาไว้เชยชมก็สามารถติดต่อที่อาจารย์ต่ายได้เลยนะคะ ที่หมายเลข 090 928 2626 และ ID Line 635915 นะคะ ก่อนอื่นอาจารย์จะต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ได้เมตตานะคะ ได้บริจาคทรัพย์ในการช่วยเหลืองานศพเนาะของคุณพ่ออาจารย์ต่ายนะคะ ที่ท่านจากไปด้วยโรคติดเชื้อในกระแสโลหิตค่ะ ต้องขอบคุณจริงๆนะคะนะแล้วก็ แจ้งข่าวกันเนาะนะคะ แล้วก็บอกเรื่องของข่าวบุญนะคะ ส่วนของข่าวบุญนี่ก็คือ อาจารย์จะมีงานข่าวบุญก็คือที่ โรงพยาบาลสงฆ์นะคะ ช่วยเครื่องช่วยหายใจเนาะซึ่งตอนนี้ก็ยังขาดปัจจัยอยู่ยังไม่พอนะคะ แล้วก็พระบาทน้ำพุนะคะ ช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นโรคเอดส์นะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งค่ะ วัดระฆังนะคะ ในการสร้างหอระฆัง และที่ใหม่ล่าสุดปิ้งๆเลยนะคะ ก็ได้รับ การให้มาขอช่วยนะคะ จากพี่ณรงค์ของวัดของคูนะคะ บอกว่า อาจารย์ครับ เจ้าว่าท่านไม่ขอให้อาจารย์ช่วยหาปัจจัยร่วมสร้างพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมเพราะเนื่องจากคนเก่าสร้างไม่สำเร็จ แล้วขอให้อาจารย์ต่ายช่วยสร้างนะคะ ที่วัดของคูเป็นปางประธานพรนั่งอยู่บนดอกบัวนะคะ ประมาณนี้ค่ะ อาจารย์ก็เลยเราก็สายพระแม่กวนอิมกันเนาะนะคะ อาจารย์ก็เลยโอเค โอเคสิกันแหละนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะช่วยนะคะ อีกทางหนึ่งค่ะ ท่านใดอยากจะร่วมบุญกับอาจารย์ต่ายก็ขอเชิญเลยนะคะ ต้องร่วมด้วยช่วยกันละกันเนาะนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็พระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมองค์นี้ก็จะเป็นองค์ที่2ที่อาจารย์ต่ายสร้างนะคะ องค์แรกเป็นองค์ยืนนะคะ องค์ที่2เป็นองค์นั่งปางประธานพรเนาะนะคะ ประมาณนี้ <coughs> เรามาดูผลงานอันโดดเด่นของอาจารย์ต่ายกันก่อน เดี๋ยวจะหาว่าคุยนะคะนะงวดของวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 5 5 อะไร 5 2 2 5 อาจารย์ชี้อย่างนี้เลยนะคะ ดังนั้นช่วยเมตตาดูด้วยนะคะ 5 2 2 5 เนอะนะคะนะประมาณมีคำพูดขึ้นมาทำให้อาจารย์รู้สึกไม่โอเคอะค่ะ เขาบอกว่าอาจารย์จะให้เลขอั้นอีกไหม ย้อนกลับไปคิดใหม่นะคะ ว่าอาจารย์นะให้ก่อนเลขอั้นหรือเลขอั้นนะให้ก่อนให้หลังอาจารย์ต่ายคิดก่อนนะคะค่อยๆพูดกับอาจารย์ต่ายเนาะ เพราะเลขที่เขาอ่านคือเลขที่ออกไง แล้วอาจารย์ก็ให้ก่อนคุณก็ควรจะต้องรีบไปซื้อลอตเตอรี่ไหมจ๊ะนะ ประมาณนี้ เลขที่ออก3ตัวบนนะคะ ก็คือ 7 2 5 7 2 5 นะคะ และ3ตัวล่างนะคะ 1 7 4 อีกชุดหนึ่งนะคะ 5 1 1 ค่ะ แบบนี้เลยนะ ประมาณนี้นะคะ โอเคเนาะงวดนี้ออกอะไรตามคลิปเลยค่ะเลขเด็ดตาทิพย์ของอาจารย์ต่ายนั่นเองนะคะและทักษะพารวยพาคุณรวยแน่นอนไม่พาคุณจนหรอกนี่ยืนยันอย่างนี้เลยนะคะก็คือวันอาทิตย์นะคะสีชมพูคือออมสินสีน้ำเงินคือ เลขรัฐบาลนะคะสีเขียวคือเลขธกส.ค่ะซึ่งอาจารย์ต่ายย้ำอยู่เสมอว่าเลขทักษะพารวยที่อาจารย์ต่ายคิดเนี่ยมันสามารถเข้าได้ทั้ง3รัฐเลย3อันเลยนะคะซึ่งออมสินงวดนั้นออกเลข18ซึ่งเป็นเลขกงเต็กของคุณพ่อบ้านเลขกงเต็กของคุณพ่อนั่นเองนะคะก็โชคดีไปเนาะนะคะอาจารย์น่ะ <laughs> นะคะต่อไปวันจันทร์ค่ะนะคะ พอดีวันนี้อาจารย์ไม่ได้ไปโพสต์ลงใน Facebook ให้ต้องขอประทานโทษจริงๆเหตุเพราะปัจจัยว่าอาจารย์ยุ่งมากเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของงานศพตั้งแต่ ไปแจ้งนะคะแล้วก็เชิญท่านออกจากโรงพยาบาลนะคะแล้วก็ไปอยู่พ่อป่วยอยู่2เดือนค่ะตอนอยู่โรงพยาบาลเนาะนะคะแล้วก็เสียด้วยโรคติดเชื้อกระแสโลหิตแล้วก็ โอ้โหดำเนินการทั้งนั่นแหละค่ะทั้งวันเนาะ ทำบุญทุกวันแล้วก็ ลอยอังคารอีกก็เลยยุ่งก็เลยไม่ได้โพสต์อะไรให้ต้องขอโทษทีไม่งั้นพวกคุณคงรวยแล้วแน่นอนเลยนะคะไม่ไรค่ะฟ้าใหม่ยังมีเนาะงวดนี้ติดตามผลงานกันต่อนะคะ นะคะ25วันจันทร์นะคะเลขฝาโลงของคุณพ่อเลยนะคะออกแต่เลขของคุณพ่อทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็วันพุธค่ะ9449นะคะออกของธกส.และข้างล่างของรัฐบาลก็คือ70นั่นเองออกของวันเสาร์ค่ะ อาจารย์ก็ต้องขอดีใจนะคะกับกลุ่มของ VIP ของอาจารย์ต่ายที่รวยกันนะคะแล้วก็ ไม่พ้นป้าภัยอีกแล้วนะคะป้าภัยบอกว่าทำไมเขาถึงแทงกันไม่ได้เนี่ยป้าภัยสงสัยแกพูดอย่างนี้นะคะไม่ใช่คำพูดของอาจารย์นะแต่คำพูดของป้าภัยนะคะไม่เข้าใจว่าเขาทำไมแทงไม่ได้เนี่ยอาจารย์เน้นละคุณก็ไปจับมันหมุนไปหมุนมาเดี๋ยวมันก็ถูกมีบางคนหมุนเลขกลับไปกลับมาถึงถูก3ตัวอยู่ตลอดเวลานะ งวดนี้ป้าภัยแกก็ถูก3ตัวเหมือนกันค่ะก็ต้องดีใจด้วยเนาะถ้าเราจับหลักการให้ได้รับรองคุณเป็นแน่นอนนะคะแล้วก็ท่านใดอยากจะเรียนวิธีการคิดการคำนวณเลขตัวเลขก็ติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยนะคะอาจารย์ต่ายก็จะสอนให้เนาะนะคะประมาณนั้น แต่ชั่วโมงนี้คงสอนเป็นลักษณะออนไลน์เนาะนะคะแล้วก็ ในส่วนของเลขดับนะเลขดับภูมิใจนำเสนอแต้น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  มีหลายท่านถามอีกแล้วค่ะว่าเลขดับบนแต่ออกล่างใช่ไหมครับไม่เกี่ยวค่ะดับคือดับดับคือไม่มาค่ะ มีสิทธิ์ออกล่างได้ไหมได้แต่ไม่ฟันธงค่ะนะคะแนะนำว่าดับคือดับนะคะแค่นั้นพอค่ะดับคือดับค่ะนะคะไม่ออกล่างไม่ออกบนไม่อะไรทั้งสิ้นดับคือดับดับคือเลขนั้นไม่มาค่ะนะคะก็คือเลขไม่มาบนดังนั้น25เอาอยู่อีกแล้วแหมเก่งจริงๆเชียวไม่มีใครยอตัวเอง <laughs> นะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็มีท่านสอบถามมาอีกนะคะว่า ท่านสอบถามมาอีกว่าการดู เดี๋ยวอาจารย์เอาเลขดับงวดนี้ไปก่อนละกันเนาะนะคะเดี๋ยวอาจจะอธิบายทีเดียวเนาะนะคะเลขดับของงวดนี้วันที่10อ๋อผิดด้าน <laughs> วันที่1สิงหาคมนะคะวันที่1สิงหาคมเนาะอาจารย์ให้ดับก็คือ19 48 12 01 90 49 98 84 39 10 60 21 45และ99ค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะว่างวดนี้เลขของอาจารย์ต่ายจะดับอีกไหม เอาอยู่หรือเปล่านะคะก็ภาวนาให้เอาอยู่แล้วกันเนาะ นะคะ1 2 3แค่เจอโอเคค่ะขออนุญาตวางละนะคะ ส่วน เลขอันนี้นะคะมีหลายท่านสอบถามเข้ามา อาจารย์ตั้งใจนะคะว่าจะทำเลขดับล่างให้เพราะว่ามีแฟนคลับขอเข้ามาว่าอาจารย์ขอเลขดับล่างด้วยสิโอเคโอเคเดี๋ยวทำให้แต่ช่วงนี้อาจารย์ยุ่งมากเลยก็อย่างที่บอกค่ะว่ายุ่งเรื่องงานศพก็เลยไม่สะดวกนะคะดังนั้นกะตั้งใจอยู่ว่าจะทำเลขดับล่างให้เนาะก็เอาเป็นว่าแผนภูมินี้ไปก่อน <laughs> นะคะในส่วนของ บางท่านสอบถามมาเกี่ยวอันนี้คือเป็นสูตรหนึ่งสูตรหนึ่งจะเป็นลักษณะของแนวตั้งนะคะดิ่งลงมาเนาะแนวตั้งแนวตั้งลากลงมานะคะถ้าเป็นสูตร2จะเป็นแนวขวางนะคะแนวขวางเลยแนวนอนเลยนะคะประมาณนั้นซึ่ง สูตร1นะคะสิ่งที่อยากจะเตือนแฟนคลับของเราในงวดนี้ก็คือหวยออกวันอาทิตย์นะคะหวยออกวันอาทิตย์และตรงกับวันพระโอกาสเบิ้ลสูงนั่นต้องระวังจุดนี้ด้วยนะคะดังนั้นสูตรหนึ่งเอาอยู่ไหมไม่อยู่ค่ะนะคะสูตรหนึ่งเอาไม่อยู่เนาะแต่งวดที่แล้วเอาอยู่ค่ะนะคะเราไปดูที่ล็อก2นะคะแล้วลากลงมาค่ะเลขก็คือ2 5 7อย่างนี้ค่ะนะคะใครมีสูตรหนึ่งงัดขึ้นมาดูเลยค่ะว่าอาจารย์พูดจริงหรือเปล่านะคะเราพูดจริงเราไม่ได้โม้ นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าสูตร2นะคะ เพียงแค่คุณรู้เพียง1ตัวเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นงวดที่แล้วเด่น5คุณไปดูที่ล็อก5เลยค่ะปรื๊ดนะคะ เลขที่ออกก็คือ5 2 7ค่ะ ใครมีสูตร2งัดขึ้นมาดูได้เลยค่ะ5 2 7เข้าแน่นอนค่ะ แต่ถ้าคุณไปดูที่หลัก7นะคะ เลขที่ออกก็คือ7 2 5แบบนี้ค่ะนะคะ ดังนั้นสูตร 2จึงแนะนำว่าให้ใช้ไว้นะคะ ให้ยึดเป็นหลักจะดีกว่านะคะ บางท่านก็บอกว่าโอ้ยอาจารย์ทำไมมันเยอะอย่างนี้นะ ก็ต้องบอกค่ะว่าสูตร1และสูตร2ใช้ได้ตลอดชีพและทุกหวยค่ะนะคะ ทุกอย่างเลยนะ จะให้แค่ตัวเดียวเหมือนจุดธูปอาจารย์ทำไม่ได้จริงๆ แต่ต้องยกมือค่ะว่าธูปแกขมังเวทจริงๆนะคะ เข้าได้ทุกงวดจริงๆ ต้องยกมือให้สุดยอดนะคะ นะ ประมาณนั้นนะ แต่ว่าเลขของอาจารย์ต่ายได้มาจากการคำนวณจากโหราศาสตร์ จากหลักการโหราศาสตร์คือไอตัวข้างหลังนี่ของอาจารย์เนี่ยค่ะคำนวณมาจากโหราศาสตร์ คำนวณมาจาก7ตัว คำนวณนู่นนี่นะ ดังนั้นเลขของอาจารย์ต่ายจึงไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้ เพราะอาจารย์กำหนดมาจากดวงดาว ดังนั้นคนละลักษณะสูตรกัน บางท่านจะใช้การบวกลบคูณหารออกมาเป็นสูตร ออกมาว่าสูตรหนึ่งสูตรนี้ใช้ไม่ได้ยกเลิก เอาสูตรใหม่เลิก นี่คือสูตรใหม่นะ อะไรไม่ใช่ค่ะ ของเราใช้สูตรเดียวและใช้ได้ตลอดชีพเลยนะคะ ทั้งเลขของ3ตัวบนและ3ตัวล่างของเรานั่นเองนะคะ แต่งวดนี้สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือให้ระวังนะคะว่าสูตร งวดต่อไปเนี่ย มีโอกาสเบิ้ลหามนะ เตือนแล้วนะคะนะ ให้ระวังให้เพียรให้มากๆนะคะนะ ประมาณนั้น แล้วก็ บางท่านถามว่าอ่ะรู้ละวิธีการดูสูตรดูยังไง คุณก็แค่ไปจับดาวเด่นที่อาจารย์บอกในเลขเด็ดตาทิพย์และเอามาเทียบกับตารางของเรานั่นเองค่ะนะคะ อาจจะเยอะตัวแต่รวยไงคะโอ้โหอาจารย์พูดอย่างนี้อยากเล่นละนะ ประมาณนั้นนะคะ สำหรับสูตร3ตัว สูตร3ตัวนะคะ สูตร2จะได้จะทำยังไง สูตร1อยากได้จะทำยังไงนะคะ เพียงแค่บูชาหิน1เส้น อาจจะเป็นพี่ปีเสียเปลี่ยนสีนะคะ เมื่อใดก็ตามที่มันเปลี่ยนสีเป็นสีเข้มเมื่อไหร่คุณรวยแน่นอนค่ะ1เส้นจะได้ VIP ของอาจารย์ต่าย3งวดนะคะ3งวดเนาะและจะได้ สูตร1ของอาจารย์นะ1ได้สูตร1นะคะ และ นะคะ จะได้ VIP อาจารย์ต่าย3งวด ได้สูตร1 1ใช้ได้ตลอดชีพนะคะ ยืนยันนะ แล้วก็ถ้าเป็น3เส้นอาจจะเป็น ปีเสียเปลี่ยนสีหยกน้ำผึ้งนะคะหยกเขียวนะคะ ดวงตาสวรรค์หรือพี่ ตะกรุดยกฐานะนะคะ หรือยัน5แถวนะคะ หรือ กำไรไหมเศรษฐี ซึ่งหลายท่านเลยที่เอาไปสวดมนต์แล้วเลขขึ้นนะคะ ก็ต้องอัศจรรย์ตรงนั้นด้วยเนาะนะคะ ท่านใดอยากได้ก็ติดต่อเข้ามา 3 เส้น หรือจะเป็นลูกประคำก็ได้นี่นะคะ ลูกประคำ108นะคะ เอาไว้สวดมนต์ด้านล่างก็จะห้อยน้ำเต้าดูดซับดูดจุ๊บจุ๊บจุ๊บดูดโชคลาภเงินทองเข้ามา 3 เส้นนะคะ ก็จะได้ VIP ของอาจารย์ต่าย 10 งวดนะคะ และได้ สูตร 1 และสูตร 2 ได้ 2 สูตรเลยนะคะ สูตร 1 และสูตร 2 และยังได้อีกส่วนลดอีก 40% นะคะ เพื่อเอาไปช่วยแบ่งเบาภาระต่างๆที่เกิดขึ้นนะ ในสภาวะของโรคโควิดนั่นเองค่ะนะ ติดต่ออาจารย์ต่ายได้ยังไงล่ะ นี่เลยค่ะนะคะ 090 928 2626 และ ID Line 635915 ค่ะ ติดต่ออาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้ได้เลยนะคะนะ อยากจะบูชาหินพิมพ์คำว่าขอดูรูปนะคะ อยากจะสั่งปฏิทินพิมพ์คำว่าปฏิทินนะคะ สั่งปฏิทิน หรืออยากจะทำบุญขอเลขที่บัญชีบุญ หรืออยากจะ ดูดวง อยากจะเรียนก็พิมพ์เข้ามาติดต่อได้ทางนี้ได้เลยนะคะ ที่อาจารย์ต่ายนะ แล้วก็ท่านใดสนใจอยากจะบูชาเพื่อเสริมโชคลาภบางท่านบอกว่าอุ้ยอาจารย์เลขก็เห็นกับตาอยู่บนหน้าแต่เอาไม่อยู่นะคะ ถามว่าจะทำยังไงให้ ชะตาชีวิตของตัวเองมีโชคลาภเกิดขึ้นง่ายนิดเดียวค่ะนะคะ เจ้าชะตาจะต้องเป็นคนที่หมั่นเพียรพยายามปฏิบัติด้วยการศีลทานภาวนานั่นเองศีลทานภาวนาให้ได้อย่างนี้เลยนะคะ และการที่จะถูกหวยให้บ่อยก็คือการทำทานนะคะ สร้างบารมีทานเข้าไว้ให้เยอะๆนะคะ มีมากให้มาก มีน้อยให้น้อยตามกำลังศรัทธาตัวของเรานะคะ ทำเยอะๆนะ แล้วก็คุณจะเป็นคนผู้ที่มีโชคลาภอยู่เสมอๆนะคะ เหมือนอาจารย์ต่ายได้ไหมได้นะคะ ประมาณนั้นเลย และท่านบอกว่าก็สวดมนต์ไหว้พระอยู่นะอ่ะคุณก็ต้องมีกำลังเสริมนะคะ จากวัดเส้าหลินนะคะ ก็คือยันพระราหูของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวค่ะนะคะ พกติดตัวไปในกระเป๋าหรือไว้หิ้งพระเพื่อจะได้นำโชคลาภติดตัวตัวเองไปแบบนี้เลยนะคะ มีหลายท่านที่เอาไปบูชาบอกว่าไม่เคยถูกหวยเลย แต่พอบูชายันพระราหูของอาจารย์เตี๋ยวกลับรวยเอารวยเอา นั่นสิ มหัศจรรย์ Amazing Thailand นะคะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่รู้กูเตรูมาเองค่ะนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาแลกเปลี่ยนทัศนคติกันดูซิว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นเป็นไงบูชาไปแล้วดีไม่ดีมีโชคลาภไหมนะคะ คนที่จะมีโชคลาภต้องหมั่นศีลทานภาวนานะคะเนาะแต่ถ้าคุณบอกฉันไม่ชอบทำฉันไม่ชอบสวดมนต์ฉันไม่ชอบฉันไม่ชอบก็ ทำใจนิดนึงนะคะ ไม่มีเวลาอยากรวยยังไม่อยากมีเวลา อันนี้ก็งงนะคะ แต่ยังไงก็ตามอาจารย์ต่ายจะเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ให้ร่ำให้รวยรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ ก็เป็นประมาณนี้เลยเนาะนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับเลขดับและดาวเด่นเลขดับของอาจารย์ต่ายนะคะ งวดต่อไป คาดว่าน่าจะมีดาวดับล่างให้ด้วยเพื่อที่มีตามคำเรียกร้องของแฟนคลับทุกๆคนเลยนะคะ อย่างน้อยสุดนะคะ สิ่งที่เราจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็คือการกดไลค์กดเพื่ออะไรล่ะอาจารย์ เพื่อเป็นการขอบ เขาเรียกว่า ให้กำลังใจกับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายด้วยการขอบคุณด้วยการกดไลค์นะคะ กดแชร์เพื่อเป็นการบอกบุญให้ทุกคนได้ร่ำได้รวยเหมือนอย่างเรานะคะ และกดระฆังเมื่อกดติดตามหรือกด Subscribe ปุ๊บมันจะขึ้นระฆัง 3 อัน ให้กดระฆังที่มี 2 ขีดกลิ้งกลิ้งนะคะ เพื่อเป็นสัญญาณเตือนว่าอาจารย์ต่ายมาแล้วจ้านะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจค่ะ เพราะพวกเรา อยากจะให้คุณรวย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 ยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็อาจจะใช้เวลาเยอะแล้ว อาจารย์แต่จะต้องบายสำหรับในวันนี้ แล้วพบกับพวกเราใหม่นะคะ ในครั้งต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ ปิ๊งปิ๊งนี่นะคะ แล้วก็พวกเราทีมงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บาย